การทำความสะอาดจิมิของทารกเพศหญิงนะคะคุณแม่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษนะจะถือว่าค่อนข้างยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนมากกว่าการดูแลอวัยวะเพศชายนั่นเองค่ะการดูแลนะคะหลังจากที่เราอาบน้ำให้ลูกตามปกติแล้วนะคะไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงคุณแม่ก็ต้องดูแลจิมิของลูกเป็นพิเศษค่ะการดูแลนะคะก็คือการใช้สำลีชุบน้ำที่สะอาดนะไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำต้มสุกนะเป็นน้ำที่สะอาด น้ำที่เราเตรียมเหมือนน้ำอาบก็ได้นะคะใช้สำลีชุบเช็ดทำความสะอาดนะคะจากแคมด้านนอกข้างบนลงข้างล่างแล้วก็ทิ้งไปแล้วใช้สำลีอีกก้อนนะคะเช็ดทำความสะอาดจากด้านบนลงด้านล่างด้านนี้เป็นแคมในนะคะก็คือคุณแม่ต้องแหวก เช็ดข้างบนลงข้างล่างแล้วก็ทิ้งอีกทีนึงแล้วก็ใช้สำลีชุบน้ำที่สะอาดเช็ดทำความสะอาด อีกครั้งหนึ่งนะคะโดยเฉพาะบริเวณแคมในเน้นย้ำนะคะว่าจากข้างบนลงข้างล่างให้แหวกนะคะคุณแม่ให้แหวกแคมนอกออกก่อนแล้วเช็ด แคมในข้างบนลงข้างล่างแล้วก็ถึงเช็ดทำความสะอาดบริเวณ รูทวารของลูกหรือหลังจากการขับถ่ายไม่ว่าจะหลังอาบน้ำให้ลูกนะคะหรือว่าหลังจากลูกขับถ่ายอุจจาระต้องเช็ดทำความสะอาดบริเวณจิมิของทารกเพศหญิงเสมอนะคะอย่าเช็ดแค่บริเวณรอบๆทวารหนักของลูกนะเช็ดบริเวณอวัยวะหรือจิมิของลูกสาวก่อนถึงมาเช็ดทำความสะอาดบริเวณรอบทวารหนักของลูกอีกครั้งหนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคนะคะเข้าสู่จิมิหรือว่าช่องคลอดของลูกนั่นเองค่ะการทำความสะอาดจิมิของลูกสาวนะคะคุณแม่จะต้องใส่ใจเป็นพิเศษเน้นย้ำนะคะว่าต้องใส่ใจเป็นพิเศษอาจจะทำทุกครั้งหลังอาบน้ำทำทุกครั้งหลังลูกขับถ่ายอุจจาระนะเรื่องนี้สำคัญมากๆแล้วคุณแม่นะคะได้ที่ได้ลูกสาวหรือได้ทารกเพศหญิงอย่าลืมดูด้วยนะคะว่าลูกสาวของเรามีช่องคลอดไหมเพราะว่าเจอกับตัวเองมาแล้วนะคะลูกสาวช่วงแรกเกิดเนี่ยไม่มีรูของช่องคลอดนะคะต้องพาไปพบคุณหมอคุณหมอก็ถึงจะให้ยามาทาเพราะฉะนั้นถ้าเราเช็ดทำความสะอาดแล้วก็แหวกดูนิดนึงน้องมีรูไหมนะคะถ้าไม่มีรูก็ปรึกษาสูติแพทย์นะคะเพราะฉะนั้นการทำความสะอาดจิมิของลูกสาวถือเป็นเรื่องสำคัญมากๆคุณแม่อย่ามองข้ามนั่นเองค่ะ